ดีค่ะยินดี <ฮะ S 1> ต้อนรับนะคะสู่บ้านฮ<ะ>ัททาเซทีสักไปแล้วปังมาก<ะ>ปังแบบไหนก็แบบเรื่องหวยด้วยแล้วก็เรื่องงานเรื่องขายของอะไรเงี้ยค่ะคือแบบว่าขอเงินได้เงินเลยขอได้ดังใจเลยอ่ะคือแบบว่าขอเนี้ยพรุ่งนี้จะมาสักนะถ้า,ถ,าถ้าถ้าถูกหวยอย่างเงี้ยก็จะมาสักเพิ่มาาก็ถูก ถูกหวยทั้งบนทั้งล่างเลยหวยไทยถูกหวยบ่อยไหมคะบ่อยมากเพราะว่าปกติเนี่ยก็คือจะเล่นแค่หวยไทยทีนี้ลองช่วงนี้ลองมาเล่นหวยลาวดูอะไรเงี้ยคือหวยลาวเนี่ยกงวดเลยมันเว้นจันทรุกศุกร์เนี้ยมันถูกถูกงวดถึงถูกน้อยแต่ว่าก็คือถูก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 ตลอดถูกงวดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาถูกหวยไทยแล้ววันต่อมาก็ถูกหวยลาวอีกยางเงี้ยคือขอเลยบอกว่าจะขอให้ได้มามาสักที่เนี้ยนะมันจะมาต่ออะไรเงี้ยก็ได้เลยก็คือขอก็ขอได้เลยขอให้ขายของได้พอโพสขายของปุ๊บก็คือ ออเดอร์เข้าปุบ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 แบบจดไม่ทันเลย <laughs> ตอนมาแอบมา <laughs> ตอนครั้งแรกแอบมา <laughs> ไม่บอกใครเลย <laughs> <laughs> ไม่บอกใครเลยมาคนเดียวฉันมั่นใจครับ <laughs> <laughs> ว่ามาทําอะไรบอกว่ามาทุละ <laughs> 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 ขับมาคนเดียวกลับไปมีก็มีคนถามทำอะไรมาก็บอกก็บอกไปสักอะไรมือแล้วก็เราก็ยังไม่พูดแล้วก็บอกเขาว่าเราขอเนี่ยเราขอให้ <laughs> ถ้าขายดีใช่ให้ขายของดีให้ถูกหวยหน่อยเลยจะจะมาสักดูตอนแรกคือไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนปังก็เลยทำตาม น้องอยู่สมุทรปราการแต่เขาไปสักที่ตอนนั้นศรีคูณีเหรอไม่พารามสองะพรามสองใช่ไหมใช่แล้วน้องคือน้องเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกเนี้ยเขาก็ลองไปเห็นเพื่อนเขาถูกหวยสามตัวตรงอะคุณมันมีสายกันมาก่อนแล้วใช่คือต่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 อเนื่องกันมาเลยอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเราก็เลยมามั่งแล้วว่าขอมาทีนี้ก็คือจากแบบดวงแย่มากเลยช่วงตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยใช่จนจนถึงตุลา ก็คือเนี่ยเราก็ขออะไรอย่างเงี <that> ้ยค <y parece> ือครันนี้ก็คือปังขายของดีอะไรอย่างเงี้ยรับแสดงว่ามีเงินเก็บกันเงินดีขึ้นเลยใช่การเงินดีขึ้นคือก็คือมีเงินใช้คือคล่องตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบก็ก็เลยขอขอให้ให้ได้มาก็ครั้งแรกก็มาก็แอบมาแอบมาใช่แอบมาแล้วก็ทีนี้ก็คือเราก็ไม่อยากให้ใครเดี๋ยวเราหาว่าเรางงงายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแอบมาคนเดียวคันนี้พอปังเห็นคนนั้นคนนี้เห็นเขาก็ แม่หัวราะดังๆเจ้หัวราะคราวนี้เราหัวราะดังได้เต็มที่แล้วใครจะว่าเราไม่ได้ใช่ใช่ค่ะอันนี้ไม่จริงๆหลายคนน่ะไม่ต้องอาจจะบอกว่าการตัดสินใจชีวิตเราเราถามเราถามตัวเราเองก่อนว่าอยากได้อยากเป็นไหมกล้าลองที่จะเปิดตัวเปิดใจไหมเพราะดีเราก็ดีก่อนเขาเนาะเรามาด้วยให้ให้มาด้วยความตั้งใจนะแล้วมันจะได้สําเร็จได้ง่ายขึ้นคือจิตให้ถึงกันน่ะบุญให้ถึงกันน่ะ คนอื่นโชคดีเราต้องโชคดีสิคิดอย่างนี้คนอื่นได้เราก็ต้องได้อย่าบอกว่าเราแย่ห้ามพูดนะเนี่ยเขาเอารมณ์ดีด้วยแล้วเขา,า,าพูดแบบมั่นใจเดี๋ยวเขาจะสำเร็จขอให้มีเงินเก็บเ,เยอะ,ะให้ดูกรางวันใหญ่นะรวยรวยนะโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ